ฟุตซอลทีมชาติไทย ประเดิมศึกรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ด้วยการถล่มบรูไนขาดลอย สิบห้าต่อหนึ่ง โดยเกมนี้แข่งขันกันที่ยิมเนเซียมอบจจังหวัดนนทบุรี นัดแรกทีมชาติไทยอันดับ สิบเอ็ด ของโลก นำทีมโดย มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา พบกับบรูไนอันดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ของโลก เกมนี้มิเกล โรดริโก ไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้เพราะติดโทษแบน ทำให้ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอย่างเอลอย อลอนโซ ต้องลงคุมทีมข้างสนามแทน โต๊ะเล็กทีมชาติไทยเล่นได้เหนือกว่าบรูไนตามคาด ก่อนไล่ถล่มประตู สิบห้าต่อหนึ่ง มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา เหมาคนเดียว สี่ ประตู ชาวลาศรีอาวุธทำไป สาม ประตู และธีรพัฒน์เหมือนสีบวกเพิ่มอีก สอง ประตู ส่วนวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ อนันตชัยปราบวงศา อิทธิชาประภาพันธ์ อมรินทร์เอกาพันธ์ อลงกรณ์จันทร์พร และอธิปพงษ์มุ่นพลายทำไปคนละหนึ่งประตู ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน เกาหลีใต้เอาชนะบาเรน สองต่อศูนย์ โดยโปรแกรมนัดต่อไป โต๊ะเล็กทีมชาติไทยจะพบกับบาเรนทีมอันดับ หกสิบเก้า ของโลก ที่ยิมเนเซียมอบจจังหวัดนนทบุรี ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ช้างศึก ฟุตซอลไทยแลนด์ ทีสปอร์ต เจ็ด และ True Vision Now
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN